เอศาลหลักเมืองจังหวัดมีนบุรี มายังไงแล้วอยู่ไหน อ่ะนี่คือเป็นคำถามนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆครับผม และผู้ชมนะครับ วันนี้พงพาเพื่อนๆมาอยู่แถวๆมีนบุรีนะครับผมสำนักงานเขตมีนบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้พงจะพาตามหาศาลหลักเมืองจังหวัดมีนบุรีนะครับผม ซึ่ง ศาลหลักเมืองจังหวัดมีนบุรีนะครับเพื่อนๆก็เป็นภารกิจของพงนะครับผม ซึ่ง ก็เหลือแค่สามจังหวัดเนาะ อ่ะโอเควันนี้ได้ยินข่าวถามบนโลกออนไลน์ว่า ศาลหลักเมืองจังหวัดมีนบุรีอยู่ที่ไหนและมายังไงนะครับผม อ่ะต้องบอกว่า แต่ก่อนจังหวัด อ่าโทษทีครับต้องบอกว่ามีนบุรีแต่ก่อนเป็นจังหวัดนะครับ ตั้งแต่ รัชกาลที่ห้านะครับแล้วก็ ลดลงมาเป็นอำเภอนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็น เอ่อ ส่วนหนึ่งของกรุงเทพมหานครนะครับผมอ่ะ โอเคก็ประวัติคร่าวๆประมาณนี้นะครับก็เป็นเมืองมินเนาะ ทุ่งแสนแสบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนจะเลือกนะครับเรียกนะครับผมอ่ะโอเควันนี้พงจะพาเดินเนาะเดินดีกว่าเพราะว่าก็ไม่ไกล ต้องบอกว่าศาลหลักเมืองจังหวัดมีนบุรีจะอยู่แถวสน.เขตมีนบุรีนะครับก็เดินไปไกลๆนู่นนะครับ ก็ไม่ไกลมากไม่ถึงกิโลเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมศาลหลักเมืองแล้วก็ไปไหว้ขอพรกันครับผมไปกันครับสำหรับการเดินทางมาศาลหลักเมืองจังหวัดมีนบุรีนะครับก็มาไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะครับผม ก็ เอาเป็นว่าเส้นที่หนึ่งก็เป็นทางรถไฟสายสีชมพูนะครับตอนนี้ก็เจริญมากขึ้นก็มีรถไฟวิ่งมาถึงนะครับก็ลงบริเวณ ตลาด จตุจักรนะครับไม่ใช่ครับตลาดมีนบุรีนะครับผมโทษทีนะครับแล้วก็มีรถสองแถวหรือต่อรถอะไร พวกหนึ่งหกแปดนะครับผมห้าหนึ่งเก้าหรือสองแถวเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ต่อมาตรงบริเวณสน.มีนบุรีได้เลยครับหรือไปอ่าโทษทีครับหรือว่าเป็นอ่าทางเรือเนาะก็จะมีเรือของเอ่อแสนแสบที่วิ่งจากวัดศรีบุญเรืองมาท่าเขตมีนบุรีนะครับผมก็มาลงตรงนี้ได้ครับผมแล้วก็เดินต่อไป ครับผม นี่เอ่อแนะนำสำหรับที่ท่านมาจากกรุงเทพนะครับหรือว่าอีกเส้นหนึ่งที่ว่ารถวิ่งรามคำแหงนะครับถนนรามคำแหงก็จะมีรถวิ่ง ผ่านสน.เขตมีนบุรีเนาะ ก็พวกหนึ่งหกแปด ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งเก้าเนี่ยครับหรือว่ามาจากหนองจอกก็เยอะครับหนองจอกเยอะมากเลยโอเคอันนี้คือการเดินทางคร่าวๆครับผมเนาะอ่ะโอเคเราไปกันต่อครับ นี่ครับก็มีสองแถวที่วิ่งจากตลาดมินมาครับก็วิ่งไปเรื่อยๆผ่านสำนักงานเขตมีนบุรีแล้วก็วิ่งไปถึง สน.มีนบุรีนะครับซึ่งอยู่ศาลหลักเมืองซึ่งอยู่ตรงข้าม นะครับเดี๋ยว เดินไปเรื่อยๆครับนี่คือป้ายรถเมล์ บาทสำหรับฟุตบาทนะครับฟุตบาทที่นี่ก็ กว้างใหญ่ สามสิบ สามสิบ สามสิบโอเคก็ประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบ หนึ่งจุดสองศูนย์ ประมาณนะครับก็เดินสะดวกสบายนะครับ แต่ก็ยังมีเสาไฟให้เราซิกแซกอยู่ อ่ะประมาณนี้ อ่ะสำหรับฟุตบาทอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็ ต้นไม้ใหญ่มากก็เหลือทางเดิน เนี่ยทางเดินก็เหลือประมาณนี้แหละโอเคต้องบอกว่าต้นไม้ใหญ่มาก อ่ะผมก็พาเดินมานะครับเพราะมันไม่ไกล ที่เห็นอยู่ไกลๆโน่นนะครับก็จะเป็นสน.มีนบุรีนะครับบริเวณข้างหน้าจะเป็นทางสามแยกเนาะตรงไปจะเป็นวัดแสนสุขที่เคยพาเพื่อนๆมาทำคลิปนะครับผม อ่ะถ้าจะเข้าตรงนี้ก็เข้าได้นะครับอาคารสงเคราะห์ข้าราชการลูกจ้างประจำกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวพา เข้าอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันครับตรงนั้นน่าจะ เซอร์ไพรส์หรือว่าพิเศษหน่อยหนึ่ง มีพระแก้วมรกตเราเข้าผ่านทางเส้นนั้นดีกว่าเนาะหรือว่าจะเข้าผ่านเมื่อกี้ก็ได้ที่บอกไปนี่ฮะ ก็จะอยู่น่าจะอยู่ข้างหลังนี้แหละเดี๋ยวเราพาเดินไปตรงนู้นดีกว่า นี่ฮะก็เป็นบริเวณป้ายรถเมล์เนาะฝั่งโน้นก็ป้ายรถเมล์ฝั่งนี้ก็ป้ายรถเมล์ลงฝั่งไหนก็ได้นะครับแล้วก็เดินข้าม นะครับ อ่ะเดี๋ยวใกล้แล้วละเดี๋ยวเดินไป เดินไปเรื่อยๆ ขออนุญาตนะครับขอเดินผ่านหน่อยครับ อ่ะเราก็มาถึงกองบังคับการตำรวจนครบาลสาม นะครับแนะนำก็ถ้านั่งรถเมล์ก็ลงรถเมล์แล้วก็เดินมานิดนึงนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นสถานีตำรวจนครบาลมีนบุรี อ่ะมีเซอร์ไพรส์ยังไงตรงนี้จะมี นี่ฮะ พระแก้วมรกตเนาะ ครับผมแล้วก็ พระภูมิเจ้าที่ครับผม นะเราน่าจะเข้า ฝั่งนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรายกมือไหว้พระพระแก้วมรกตก่อนบริเวณนี้นะครับเป็น กองบังคับการตำรวจนครบาลสามส่วนด้านหลังนู้นจะเป็นคลองแสนแสบนะครับ อ่ะ นี่คือ ศาลหลักเมืองจังหวัดมีนบุรีอยู่ที่ไหนไปยังไง นะครับอ่าตอนนี้ก็อยู่ ตรงนี้เลยครับ กองบังคับการตำรวจนครบาลสามนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองจังหวัดมีนบุรีนะ ครับผม นี่ฮะเข้ามาเลยครับ นี่ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับพระมหาจักรพรรดินะครับ นี่ฮะเดี๋ยวยกมือไหว้ก่อนเนาะ ครับผม นี่ก็เป็นศาลหลักเมือง จังหวัดมีนบุรี อยู่นี่เอง เดี๋ยว เราจะไหว้ นะครับผมอ่ะโอเคก็พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักว่าศาลหลักเมืองจังหวัดมีนบุรีอยู่ไหนไปยังไงแล้วเนาะเดี๋ยวพงขอตัว บูชาสักการะ องค์พระหลักเมืองจังหวัดมีนบุรีก่อนนะครับผม เนาะก็ขอจบคลิปโดยประมาณนี้ก่อนนะครับนี่ฮะก็บริเวณคร่าวๆนะจะอยู่ประมาณนี้ ครับผมนี่ฮะ โอเคเดี๋ยวรีวิวดูคร่าวๆ ครับผม